พระพุทธองค์กล่าวว่าแต่ดูก่อนเธอทั้งหลายหากเราคถาคตดับขันทานที่มีอานิสงส์กว่าเราคถาคตคือทำทานมีอานิสงส์มากกว่าถวายทานกับพระพุทธเจ้าคือให้ถวายทานแด่หมู่สงฆ์สี่รูปขึ้นไปที่ไม่เจาะจงสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งคือเช่นลูกมีน้ำดื่มขวดแล้วลูกอยากถวายหมู่สงฆ์ลูกตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นสังฆทานไม่ได้เจาะจงว่าท่านเจ้าคุณองค์นั้นพระอาจารย์องค์นี้คือไม่ได้เจาะจงเป็นทานของผู้ให้บริสุทธิ์จึงมีอานิสงส์มากและเห็นผลทันตาอันนี้แม่ฝึกทำใจและลองทำดูทุกวันนี้แม่เห็นผลเห็นผลจริงๆลูกก็คือเราเป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์ซะคือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะมีศีลหรือไม่มีศีลกราบเขาก็กราบผ้าเหลืองเขามีบุญเขาถึงห่มผ้าเหลืองได้ถ้าเขาไม่มีบุญเดี๋ยวผ้าเหลืองก็หลุดเองแหละเพราะนั้นตราบใดที่เขายังมีบุญยังห่มผ้าเหลืองอยู่เราอย่าไปมองว่าเขาเป็นพระแท้หรือเป็นพระเทียมเพราะมันจะทำให้ทานของเราไม่บริสุทธิ์คือผู้ให้เนี่ยมันไม่บริสุทธิ์มันจะไปลังเลสงสัยถ้าให้แล้วตัดใจไปเลย